สูตรหมักไก่อบน้ำผึ้งดูดูพี่น้องดูไอ้ยอสีน่ากินอย่างแรงนี่ สูตรหมักไก่อบน้ำผึ้งนะก็จะมีความหวานหอมอบออกมาแล้วเนี่ยสีก็จะน่ากินแบบนี้เลยวันนี้พี่บ่าวใช้ไก่ส่วนสะโพกทั้งหมด5ชิ้นน้ำหนัก9ขีดขั้นตอนแรกเลยก็คือพี่บ่าวจะเลาะเอากระดูกไก่ออกไปก่อน หั่นไล่ๆออกไปด้านข้างแบบนี้แล้วก็จะหั่นให้แบบนี้หน่อยก็ได้เพื่อเวลาเราหมักเนี่ยมันจะเข้าเนื้อง่ายก็ได้แบบนี้ เรียบร้อยสำหรับการเตรียมไก่นะทีนี้มาดูส่วนผสมของเครื่องหมักพี่บ่าวก็จะใช้3เกลือรากผักชี2รากกระเทียม3กลีบแล้วก็พริกไทย2ช้อนชาเดี๋ยวเอาไปตำให้ละเอียดไก่อบน้ำผึ้งนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำผึ้ง3ช้อน ต่อมาเป็นซอสหอยนางรมบ่าวใส่ไป2ช้อนซอสปรุงรส2ช้อน น้ำมันงา ครึ่งช้อนนี้ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงกะหรี่1ช้อนชา คนส่วนผสมนี้ ก็จะได้น้ำหมักที่ข้น แบบนี้พี่บ่าวก็ตำสามเกลือละเอียดเรียบร้อยนี่ก็มาผสมลงไปเลย ละแค่นี้เป็นว่าใช้ได้ เทส่วนผสมลงไป ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมนี้ ส่วนผสมมีความหอมมากพี่น้อง พออบนะก็จะออกมาสีน่ากิน แล้วก็รสชาติเนี่ยก็ดีแบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มได้เลย ก็คลุกนวดๆแบบนี้ไปสัก 2-3 นาทีนะ แต่ก็ต้องเบามือเพราะว่าเดี๋ยวหนังมันจะหลุด ละเสร็จเรียบร้อย เช็ดขอบที่เลอะไปนิดหน่อย มาปิดเลยปึ๊บเข้าไป ละแบบนี้ก็เข้าตู้เย็นแล้วก็หมักอย่างน้อย1ชั่วโมงส่วนของพี่บ่าวจะหมักข้ามคืนไว้ละของพี่บ่าวหมักข้ามคืนไว้เลยนะ นี่มาดู หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวใส่หม้ออบเลยมาวางไปเลย นี่ก็ฝามาปิด ปุ๊บเข้าไปรอบแรกตั้งความร้อนไปที่180องศาแล้วก็ใช้เวลา20นาที ตอนนี้เหลืออีก1นาทีนะได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ครบเวลาเดี๋ยวมาดูกันเลย ดูทีนี้ก็ ทำการกลับด้านเลย ฝามาปิดความร้อน180เหมือนเดิมนะครั้งนี้ตั้งเวลาแค่10นาทีก็พอ ครบเวลา10นาทีนะ เปิดขึ้นมาดู แค่นี้ถูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องดู มีความฉ่ำนุ่ม สีออกเหลืองทองน่ากินมาก ปุ๊บเข้าไป ดู นี่ย่อ เดี๋ยวพี่บ่าวหั่นให้ดูมีส่วนที่ดำๆแบบนี้นิดหน่อยนะ เราก็ตัดออกไป ร้อนๆเลยพี่น้องดู หั่นได้เลย ชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบ ดู ฉ่ำๆเลย คลุกเข้าไป ย่อ อื้อหือ ดูความน่ากินนี่ยอ วันนี้พี่บ่าวจัดเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดนะ ใครจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ ดูเป็นชิ้นแบบไม่ต้องหั่น หั่นเรียบร้อย ดูความน่ากิน ดูสีสันความน่ากินนี่ยอ จัดจานเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง อื้อหือ ดู ชุบเข้าไป ความน่ากิน อื้อหือ ฉ่ำๆ ไปเลย ชุบเข้าไป จัดไป อื้อหือ มีความหวานหอมของน้ำผึ้งนะ และส่วนผสมที่ใช้หมักเนี่ยเข้าเนื้อดี รสชาติของไก่อร่อยมาก จริงๆ แล้วรสชาติเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้ ถ้าพี่น้องทำนะ ใช้ส่วนผสมตามนี้ได้เลย พี่บ่าวจะใส่ไว้ให้คอมเมนต์บนสุด ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่อบน้ำผึ้ง และพบกับเมนูอื่นๆ ของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง